อันนี้เป็นโอกาสที่น้องๆจะได้คุย
และในสิ่งที่ทำมานะคะ ในการเพาะครั้งแรกนะคะ เป็นการเพาะเมล็ด ของสลัด ผัก สลัด
อ่าฮะ
ในรอบแรกนะคะเป็น ในรอบแรกก็เริ่มมีการ เพาะสลัดขึ้นแต่ขึ้นไม่ดีมาก
เราเรียนรู้อะไรจากตรงนั้นเพราะอะไรจ๊ะ
เพราะว่าช่วงนี้สภาพอากาศไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่
เช่นหมายถึงอะไรหมายถึงแดดร้อนจัด
เช่นฝนตกแดดร้อนจัดประมาณนี้ ครั้งที่สองก็จะเกิดปัญหาอีกหนึ่งอย่างคือไม่ได้นำไปตากแดดทำให้ต้นยาวเกินไป
ต้นยาว
ไม่ได้รับแสงแดด
โอเคต้นก็เลยยาว แล้วยาวมาแล้วนี่เราแก้ปัญหาได้ไหม ก็ต้องปล่อยให้เขายาวแล้วดูซิว่าเขาจะเป็นยังไง
ปัญหาของเราที่เจอในครั้งแรกคือปัญหาจากการ น่าจะเกิดจากการที่ว่าอุณหภูมิหรือเราไม่ได้รับแสงแดดแล้วก็มีในช่วงของเรื่องที่โดนฝนกระแทกลงไปอีกทำให้เมล็ดนั้นไม่สามารถที่จะเจริญงอกงามได้แต่มีผักหนึ่งอยู่หนึ่งชนิดที่เจริญงอกงามได้คือนั่นคือตัวที่เป็น Green Oak
อืม
Green Oak มีแผงเดียวที่ขึ้นมานั่นคือ Green Oak และขึ้นมา และเราได้นำมาพัฒนาต่อในรอบสองที่เพาะทั้งหมด10แผงนั่นคือทำให้ขึ้นหมดทุกแผง
โอเค
อัตราการขึ้นอยู่ในประมาณ 90% ถึง 95% เลยครับ
อันนี้คือ Green Oak จากเยอรมัน
ตกลงอันไหนเล็กกว่ากันสังเกตผิดเปล่า
คุณอาว่าของไทยเล็กกว่า อันนี้สังเกตด้วยตานะเราสังเกตด้วยตาเราดูเมล็ดพันธุ์
ใช่
คุณอาว่า คุณอาว่าของ คุณอาว่า
ของไทยเล็ก
ความ ใกล้เคียง มันใกล้เคียงกันนะแต่ของเมล็ดพันธุ์ของไทยจะเล็กกว่า
น้องน่าจะดูคนละเมล็ดพันธุ์แน่
เออ
แต่ผมว่าเม็ดของเราไม่ค่อยอ้วนนะครับ
อืม ของเขาอ้วนไง ดินพวกเราคิดว่าดินที่เราเพาะเป็นยังไงบ้าง
ก็โอเคค่ะ
โอเคใช่ไหมแปลว่า
ก็ดินแร่ธาตุ
แร่ธาตุอาหารดีเราผสมอะไรกันในดินบ้าง
ผสมแกลบ
แกลบ
แล้วก็
แกบดิบ
แกลบแกลบ
แกลบ
เอ้ยไม่ใช่แกบดิบไม่ใช่แกบดิบ
ดิบใช่ไหม
กะเพรา
ครับแกบ
แกลบ
เป็นแกลบ
เผา
เผาค่ะ
เผา
แล้วก็ รำแล้วก็
รำใส่รำด้วยเหรอ
ใส่ครับ
อืม
ใช่ค่ะ รำ 3 โล
โอเค ใส่รำไป
อัตราส่วน1 ต่อ 1 ต่อ 1
อัตราส่วนเอาอัตราส่วน1 ต่อ 1ก็คืออะไร ถ้าเป็นดินที่เราซื้อมาก็คือ1กระสอบ ลำ1โล แล้วก็แกลบเผา1โล
ดินเราใช้รำ 1โล
หนึ่ง ใช่ครับ
แล้วก็แกลบเผา
1 โล
1 โล
กับอะไรอีก1โล
แล้วก็ดินที่ซื้อมาเพาะ
แล้วก็ ดินที่ซื้อมาเพาะ 1
ดินพวกแบบ6 ถุงร้อย7 ถุงร้อยอะ
ดินที่ทำไมเราถึงเลือกเอาดินที่ซื้อจากตลาดมาข้างนอก
เพราะดินในส่วนนั้นหนึ่งคือเรายังไม่สามารถที่จะหาดินที่น่าจะเป็นอินทรีย์ได้ทั้งหมดโดยตรง
เออ
และเรายังไม่สามารถที่จะได้ดินที่มี แร่ธาตุที่มากพอกับการที่เป็นดินที่ร่วนจะเหมาะสำหรับการเพาะเมล็ดในตอนนี้
อืม
แต่ถามว่าในครั้งหน้าที่เราจะผลิตกันนั้นเราสามารถที่จะจำเป็นไหมที่ต้องไปซื้อเราไม่จำเป็นเราสามารถที่จะพัฒนาในส่วนนั้นได้โดยที่เราสามารถหาดินได้เอง
อืม เพราะฉะนั้นเราใช้รำ1 กิโลแกลบเผา1 กิโล
แล้วก็มูลสัตว์1 กิโล
แล้วก็ดินที่ซื้อมาเพาะ1 กิโล
ขี้วัว1 กิโล
ไม่ใช่ 1กิโลไม่ใช่ไม่
1 ถุง
1ถุงครับ
หนึ่งถุง หนึ่ง หนึ่งถุง
แล้วก็ขี้วัว1 กิโล
แล้วก็ขี้วัวเราไปเอาขี้วัวมาจากไหน
อันนี้ไม่ใช่ขี้วัวขี้ควายอ่ะ
ขี้ควาย
เอาขี้ควายมาจาก
ของป้านา
ทำไมเราถึงเอารำมาผสม ทำไมไม่ใช้แค่สามสี่ส่วนทำไมต้องมีรำด้วย เดี๋ยวลองให้น้องน้อยตอบ อยากฟัง
เอาแอนตอบ
ตอบได้ไหมจ๊ะ ที่อาถามเพราะอาอยากรู้จริงๆนะอันนี้เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้เพราะว่า ในดินที่เอามาเพาะต้นกล้า อาแปลกใจที่พวกเราเอารำมาผสม เพราะปกติที่อาทำอยู่กับพวกสมาชิกตอนเนี้ย เราไม่มีส่วนผสมของรำเลย งั้นอาก็เลยแบบ แปลกดีแล้วก็งอกดีด้วย
คือดินที่เราได้มานั้นอ่ะมันยังไม่สามารถที่จะร่วนมากพอ เป็นดินที่ได้มาโดยที่เขาทำมาให้ร่วนแต่มันยังมันผสมกับกาบมะพร้าวมา แต่ถามว่าดินนั้นเป็นดินที่นิ่มละเอียดมากพอสำหรับการเพาะเมล็ดไหม นั่นคือเพาะเมล็ดสำหรับผักไม่ใช่ผักที่เป็นต้นไม้เมล็ดทั่วไปนั่นคือได้ แต่อันนี้เราดูแล้วว่าดินที่เราจับเวลาก่อนเพราะเราจะก่อนที่เราจะเพาะเราได้มีการคัดเลือกที่เป็นดินก้อนแข็งๆหรือเป็นอะไรเงี้ยเราจะไม่ใช้ในส่วนนั้นเราจะเอาออก และนำลำตัวเนี้ยเข้ามาใส่แทนเพื่อที่ว่าให้ดินตัวนั้นร่วนมากยิ่งขึ้นและเป็นดินที่ละเอียด เหมาะแก่การเพาะปลูก
เออ
คือตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ทำให้โบกาชินะครับ โบกาชิตัวเนี้ยสามารถแก้ปัญหาเรื่องน้ำเน่าได้ด้วยที่เราทำเป็นก้อนในส่วนนั้นผมเลยลองและถ้าเขาเอาเราไม่ได้ปั้นเป็นก้อนแต่เราเอามาโรยให้กับต้นไม้ที่ปลูกมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยในส่วนหนึ่งอีกต่างหาก
คุณอาอยากจะให้พวกเราได้เรียนรู้ว่านี่คือวิธีที่คุณอาคิด นี่คือวิธีที่คุณอามองการทดลอง แล้วนี่คือวิธีการที่คุณอา สังเกตที่พวกเราลงมือไปทดลอง แต่ว่าบางทีการเรียบเรียงทางความคิดของพวกเราเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะอธิบายได้ช่วงเริ่มต้น 3-4 วันแรกเนื่องจากมันไม่ได้มีสารอาหารที่จุลินทรีย์จะเติบโต แกลบเผาเนี่ยมันก็คือซิลิคอน ดูมันคือซิลิคอนซึ่งจริงๆแล้วคุณภาพมันก็จะ อาจจะช่วยความชื้น นะช่วยให้ความชื้น แต่ตัวดินที่ได้มามันก็อาจจะมีปุ๋ยมีอะไรได้อยู่ อย่างขี้ควายเนี่ย เราก็เข้าใจว่าโอเคมันก็จะมีปุ๋ย ที่จะใส่เข้าไป เพื่อที่จะให้กล้ามันเพาะและถ้าเกิดมันได้ความชื้น ต้องบอกว่าไม่รู้คำตอบนะ แต่เราดีใจที่พวกเราทดลอง